ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กะพ้อกับยายบลคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอาเพนียด ชานตรง ทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ แบบที่นะคะ ทำให้พี่น้องเบิ่ง เป็นของลูกค้าทางอำเภอนาแกนครพนมเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เป็นทรงดอกบัวเนาะค่ะเพิ่นสั่งมา ทรงดอกบัวเอาที่สร้างเฮ็ดให้ที่จัดเลยเนาะค่ะ ก็คือสั่งมาแบบใดก็ได้แบบนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า สร้างเพิ่นเฮ็ดตามคำสั่งของลูกค้าเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ มีค้อนพิเศษให้พร้อม งามเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ นี่ก็ สิส่งให้ลูกค้าวันอังคารนี่แหละค่ะ ก็เอาลงให้ลูกค้าเบิ่งคือเก่านี่แหละค่ะเพราะว่า เพิ่นโทรมาเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเห็นของของก่อนได้รับของเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ยายบลก็เอาลงให้เบิ่ง เพนียดชานตรงทรงดอกบัวเนาะค่ะ ชานตรงข้างเดียว สวยงามค่ะตัวนี้ เบาดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอีก สองตัวเนาะค่ะ ที่สิส่งพร้อมกันเป็นชานตรงเนาะค่ะ ชานตรงสองตัวนี้ สร้างกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้ว เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ รูปทรงคือกันเนาะค่ะเป็นทรงกลมคือกัน อันนี้ทรงกลม ชานตรงสองข้างทรงกลมเนาะค่ะเนาะ เก็บให้มันแล้วมื้อนี้ค่ะสิส่งวันอังคารนี่แหละ ประมาณวันอังคารเนาะค่ะแต่ว่านี่ก็ ยายบลก็เลยเอา ชานตรงตัวนี้มาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่น โทรมาเนาะค่ะว่าอยากเห็นของก็ของก่อนได้รับของเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สวยงามค่ะตัวนี้ ชานตรงข้างเดียวทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นเนาะค่ะเนาะ ต้องการอยากได้คือเพิ่นกะ โทรมาสั่งได้ค่ะ ตอนนี้คิวบ่ยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ ยายบลสิได้ลงคิวไว้ถ่าเนาะค่ะ เขาเบิ่งแล้วก็เห็น เขาเบิ่ง YouTube ยายบลแล้วก็ กด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำแน่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ สวยงามค่ะ เบาดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพนียด ชานตรงข้างเดียวทรงดอกบัวเนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามคำสั่งน่ะค่ะ ลูกค้าสั่งตัวใดก็เฮ็ดตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะ มักค้อนแบบใดก็ระบุมาพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาที่เอาห่างเอาจั่งใดก็ ระบุบอกมาพร้อมเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยว มีชานหัก ข้างเดียวสองตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวยายบลสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ